สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกันอีกแล้วกับช่องสวนธนาพาเพลิน ช่องที่จะทำให้ทุกท่านสนุกไปกับการทำเกษตร คุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่าน ไปปลูกกล้วยร้อยหวีกันครับกอข้างหลังนี้ครับ ปลูกยังไง กล้วยร้อยหวีถึงจะแตกกอเยอะ ถึงจะให้ผลผลิตที่สวยงามนะครับ ตามผมไปดูกันครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะครับ สำหรับกล้วยที่เราจะทำการปลูกในวันนี้นะครับ ก็คือกล้วยร้อยหวีนะครับกอที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่แคบๆตรงนี้ เริ่มต้นเลยก็คือ ผมปลูกต้นทุเรียนนะครับ ปลูกต้นทุเรียนลงไปก่อน แล้วทีนี้นะครับก่อนจะมาสร้าง อาคารศูนย์เรียนรู้ตรงนี้นะครับ ที่ผมใช้เป็นที่ สำหรับจัดประชุมจัดอบรมให้กับเกษตรกรที่สนใจนะครับ มันก็จะมี กล้วย ผมปลูกกล้วยน้ำว้าไว้อีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านที่สร้างอาคารนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นกล้วยร้อยหวีนะครับ ผมจะปลูกด้านทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกนะครับ ผมใช้เทคนิควิธีนี้นะครับ เพื่อเป็นการพรางแสง สำหรับต้นทุเรียนนะครับ เมื่อต้นไม้เขาต้องการแสงนะครับ มันจะมีการแย่งแสงกันเกิดขึ้นนะครับ ต้นไม้ก็จะ โตเร็วก็จะพุ่งสูง นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคที่ท่านผู้ชมสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ตอนนี้ทุเรียนก็เริ่มโตขึ้นมากแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็จะเอากล้วยร้อยหวีกอนี้ออกนะครับ เพราะว่าทุเรียนเขาไม่ชอบให้ พืชอะไรมาอยู่ข้างๆเขานะครับ เขาจะ กิ่งก้านสาขาเขาจะไม่สามารถกางออกได้เต็มที่นะครับ กล้วยร้อยหวีเป็นกล้วยที่แข็งแรงนะครับ ไม่ค่อยมีโรคนะครับ เรื่องตายพลายเนี่ยหายห่วงเลยไม่มีนะครับ ที่สวน จะเป็นดินทรายนะครับ ก็เลยทำให้ง่ายต่อการขุด การขุดก็ประมาณนี้เลยนะครับ ขุดใกล้ๆนะครับ ก็แทงออกจากต้นแม่นะครับ ไอ้รากพวกนี้นะครับ ตัดทิ้งก็ได้ไม่ตัดก็ได้นะครับ เพราะยังไงยังไงก็ เวลาที่เราไปปลูก รากพวกนี้ เน่าทั้งหมดอยู่ดีนะครับ แต่ถามว่าตัดดีกว่าไหมดีกว่าแน่นอนนะครับ จะช่วยป้องกันโรคด้วยนะครับ ตรงนี้จะเห็นรอยตัดไหมครับ เนี่ยรอยตัดตอนนะครับมันจะทำให้การสะสมอาหาร ในต้นนะครับ ส่วนที่เป็นต้นนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือกาบใบนะครับสำหรับต้นกล้วย หลังจากสะสมอาหารไปนะครับก็จะมีตานะครับ พร้อมที่จะแตกหน่อเนี่ยที่ผมเห็นตอนนี้ก็อย่างน้อย 2-3 ตานะครับที่พร้อมเนี่ยพวกนี้จะขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ กล้วยร้อยหวีเนี่ย จะแตกกอเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะขุดไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมเห็นการปลูกพืช3ระดับไหมครับ ชั้นบน ชั้นล่างและมีชั้นใต้ดินนะครับลักษณะของการปลูกพืชแบบนี้นะครับ ถ้าลักษณะแบบนี้ เราขุดไปด้วยกันทั้งหมดนะครับไม่ต้องแยกนะครับ แยกไปมันก็ไม่รอดนะครับต้นเล็ก อันนี้ยิ่งขยายได้รวดเร็วนะครับจาก1เป็น10เลยทีเดียว ทีนี้ก็มาถึง ขั้นตอนของการปลูกกันแล้วนะครับ ผมปลูกในแนว ทางนี้นะครับเพื่อ บังแสงนะครับให้กับคอกไก่ผมนะครับ เพื่อความสวยงามด้วย ไม่มีอะไรมากครับ ขุดให้ลึกพรวนดินไว้และถมไว้แค่นั้นเองนะครับ ดูรอย อยู่ทางนี้ รอยอยู่ทางนี้ อันนี้ก็ติดมา ต้องสนใจ ผมจะให้เครือตกไปทางนี้นะครับ จะนั่งมองมาจาก ศาลาทางนู้นนะครับ เสียดาย อนุรักษ์พันธุ์ไว้นะครับเพราะว่ามันหายาก กล้วยร้อยหวีนี่ สามารถทานได้นะครับ ปลูกแล้ว ไม่มีโรคครับ เนี่ยทนทานปลูกไว้แค่นี้แหละง่ายๆเวลาเขาออกหวีมาเนี่ย เป็นร้อยหวีเลย เวลาเราจะกินเนี่ยเราต้องตัด มาทีละหวีสองหวีครับไล่มาจากข้างบนนะครับเราจะไม่ตัดมาทั้งเครือทีเดียวนะครับ ถ้าตัดมาทั้งเครือทีเดียวเนี่ยข้างล่างจะยังอ่อน จะกินไม่ได้ครับ เราจะต้องค่อยๆแซะลงมานะครับเอามาบ่มทีละ หวีสองหวีนะครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็ตัดนะครับอันนี้ผมตัดไว้ เรียบร้อยนะครับ แป๊บเดียวมันก็แทงขึ้นมาแล้ว คุณผู้ชมก็ลองหาไปปลูกดูนะครับ สะสมพันธุ์กล้วยแปลกๆนะครับเป็นความสุขทางใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับคุณผู้ชม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับสวนธนาพาเพลินด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ